ทำโครงงานเรื่องการสำรวจลักษณะทางกายภาพของข้าวโพดฝักอ่อนที่มีผลต่อการรับซื้อของโรงงานค่ะ จัดทำโดยนางสาวพรทิพย์สร้อยทอง นางสาวพัชรินทร์พาอุด นางสาวจุฑามาศสะเดช เด็กชายธนิสรศิริกุล เด็กชายพุทธิพงศ์ คนขยัน และเด็กหญิงแอนนาโยธาค่ะ
หันหน้าหน่อยได้ไหมครับ คือหันหน้ามามองพวกเรานิดนึง
ที่มาและความสำคัญนะคะ ข้าวโพดฝักอ่อนเป็นที่นิยมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ ในรูปของการบริโภคฝักสด แช่เย็นและ บรรจุกระป๋องค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกทั้ง ภายในประเทศและต่างประเทศทำรายได้ให้แก่ประเทศไทยถึงหลายร้อยล้านบาทค่ะ ประกอบกับข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ใช้ระยะเวลาในการปลูก 45-60 วันค่ะ และ ทำรายได้ให้แก่เกษตรกรถึงไร่ละ 2,000 ถึง 3,000 บาทค่ะ โดยไม่ต้องระวังโรคและแมลงมารบกวนค่ะ ข้าวโพดฝักอ่อนไทยมีคุณภาพดี และเป็นที่ยอมรับของ ต่างประเทศ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกรไทยค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์นะคะ ศึกษาลักษณะทางกายภาพของข้าวโพดฝักอ่อนที่โรงงานต้องการค่ะ สมมติฐานนะคะ ถ้าข้าวโพดฝักอ่อนมีลักษณะตรงกับความต้องการ ก็จะได้รับการสั่งซื้อจากโรงงานในราคาสูงค่ะ
วิธีวิจัยนะคะสำรวจลักษณะข้าวโพดฝักอ่อนที่โรงงานต้องการโดยการสัมภาษณ์ผู้ผลิตจากข้าวโพดฝักอ่อนค่ะ 2. สังเกตลักษณะข้าวโพดฝักอ่อนและบันทึกผลโดยการถ่ายภาพและจดบันทึกข้อมูลจากโรงงานผลิตและรับซื้อดังนี้ค่ะ โรงงาน MP9 ที่ห้วยผักชี PM9 ที่ห้วยผักชีตำบลทุ่งนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม โรงงาน IF International Food กรุงเทพมหานครจำกัด ที่รางหมัน ตำบลรางพิบูลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม โรงงาน PM9 ที่ไผ่แถวตำบลสนามแย้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
ผลจากการสำรวจพบว่าฝักข้าวโพดฝักเรียวยาวสีเหลืองอ่อนเมล็ดข้าวโพดมีขนาดเล็กเท่าๆกันเรียงกันเป็นแถวตรงร่องไม่ห่างฝักไม่ช้ำอันนี้ราคากิโลกรัมละ 28 บาท แต่ถ้าเป็นฝักมีขนาดใหญ่เมล็ดข้าวโพดมีขนาดใหญ่สีขาวปนเหลืองเมล็ดของข้าวโพดไม่กลมร่องห่างเรียงกันแถวแต่ไม่ตรง อันนี้ราคากิโลกรัมละ 6 บาทครับ
นี่นะคะคือการศึกษาลักษณะข้าวโพดฝักอ่อนขณะบรรจุใส่ถาดค่ะ และวัดความยาวของข้าวโพดฝักอ่อนค่ะ นี่คือการสัมภาษณ์ผู้ผลิตข้าวโพดฝักอ่อนที่โรงงานต้องการนะคะ สัมภาษณ์ผู้จัดการและผู้ผลิตลักษณะข้าวโพดฝักอ่อนที่โรงงานต้องการค่ะ ลักษณะข้าวโพดฝักอ่อนที่โรงงานต้องการจากโรงงาน PM9 ที่ไผ่แถวค่ะ นี่จากโรงงาน IF ค่ะ นี่ก็ลักษณะข้าวโพดจากโรงงาน IF เช่นกันค่ะ ฝักข้าวโพดฟอจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ฝักฟอและฝักช้ำค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอถามหน่อยนะคะ จากข้อมูลที่ได้หนูคิดว่าหนูเอาข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ได้ข้อมูลมาแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
ว่ามันจะต้องเป็นยังไงเรียงตัวสวยยังไงสียังไงขนาดเท่าไหร่
ค่ะ
เกิดความรู้ขึ้นมาละ จะเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ต่อยังไงดี ได้คิดเผื่อไว้ไหม
ยังไม่ได้คิดค่ะ
แล้วหนูได้ ฮัลโหล เคยหาข้อมูลไหมว่า ปัจจัยอะไรที่มันมีผลต่อคุณภาพที่ดีตรงนี้ ต้องปลูกยังไงเมล็ดถึงจะเรียงสวย หรือต้องเก็บที่ระยะเท่าไหร่สีถึงจะสวย
การปลูกและการเก็บเกี่ยวค่ะ การชักยอดก็ทำให้ฝักสวยได้แล้วก็ไม่สวยได้ค่ะ ถ้าชักเร็วไปฝักก็จะไม่สวยค่ะ
ครูมองว่างี้นะครับคำถามของโค้ชที่ถามหนูนะลูก เนาะ ถ้าเรามามองถึงภาพรวมนะลูก ทางพวกโค้ชจะถามหนูว่าพอหนูได้ข้อมูลสิ่งที่หนูได้คือข้อมูลถูกไหม ข้อมูลนี้หนูจะใช้ทำอะไรต่อ นะฮะ ที่สำคัญคือ การที่จะทำให้เดี๋ยวนะหนูไปเปิดสไลด์ที่เป็นราคา28กับ6บาทหน่อยสิ เนี่ย หนูอุตส่าห์แบ่งความรู้ตรงนี้มาถูกไหมลูกหนูได้ข้อมูลนี้จากข้อมูลสำรวจถูกไหม
ถูกค่ะ
โค้ชพี่แนวพยายามจะบอกหนูว่าหนูพอจะบอกได้ไหมว่าการปลูกการนะครับการเก็บถูกไหมฮะการปอกหรือการอะไรก็ตามมันมีผลกับสิ่งเหล่านี้ไหม มีผลเพราะอะไร นะฮะไม่มีผลเพราะอะไร เนี่ยเพราะหนูไปสำรวจถูกไหมลูกหนูได้ข้อมูลกลับมาถูกไหมลูกหนูโยงกันซิว่ามันจะเข้าไปนี้ได้ยังไง คำถามของครูครูมากกว่านี้ ครูถามหนูว่าฝักเรียงยาว ยาวขนาดไหน ฝักขนาดใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน ถูกไหมนะสีเหลืองอ่อนอะไรที่ว่าสีเหลืองอ่อนหนูมีการวัดได้ยังไงว่าสีเหลืองอ่อนหนูมองจากตาอย่างเดียว หรือหนูจะถ่ายภาพหนูเคยเล่นไหมเคยถ่ายเลยไหมลูกถ่ายภาพจากกล้องดิจิตอลไหมลูกแล้วหนูไปวัดกับอะไรครับคอมพิวเตอร์ได้ค่าอะไรลูกค่าสีอ่ะ มันเป็นการบอกว่าเมล็ดข้าวโพดมีขนาดเล็กเล็กยังไงที่เรียกว่าเล็ก ใหญ่ยังไงที่เรียกว่าใหญ่เงี้ยหนูเอาหนูถ่ายภาพมาถูกไหมลูกหนูลองใช้ซิว่ามันจะทำได้ยังไงถูกไหม ครูอยากเห็นงานที่เป็นเชิง วิทยาศาสตร์ ที่หนูเอาจับช่างตวงวัด จากภาพจากการสัมภาษณ์และเป็นตัวบ่งชี้ว่าอันเนี้ยควรจะได้เกรดราคา28 บาทอันนี้นะตกเกรดอยู่ที่6 บาทระหว่างตรงกลางเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยจะได้ข้อมูลแล้วมันจะไปเสริมกับงานของที่เขาสำรวจอะไร
แปรรูปปฐมภูมิ
ของแปรรูปปฐมภูมิได้อีกถูกไหมลูกมันจะข้อมูลนี้จะเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เนอะว่าถ้าเกิดทำนี้ได้จะดีมากเลย นะครับไม่ใช่ว่าตอนนี้ก็ดีแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถหาได้ข้อมูลอย่างเงี้ยจะดีมากๆนะครับ
โอเคครับมีเสริมไหมครับไม่มีนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ